เขาบ้าจี้เปล่าครับผมได้ยินอะไรแบบๆเมื่อกี้นะ
นายก็ลองดูสิ
อย่า
ไม่เสียหายหรอก
อย่ายุ่งกับฉันอย่าแตะตัวฉันห้ามอยู่ฉันอยู่ไกลอยู่ห้ามอยู่ใกล้ฉันเกินหนึ่งบล็อก ออกซะ
ถึงมันถึงได้เห็นว่าตัวเล็กแต่ต่อยหนักนะฉันบอกแต่ว่า
จริงเหรอครับน่าสนใจนะครับ
จริงจริง
ในนี่มาจะต่อยอะไรกันแถวนี้
แต่ก็ยังแพ้ฟูยุมิอยู่ดีนะ
นี่พวกนายจะมาต่อยอะไรกันแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยอย่า
ขอบคุณครับ
แตะตัวฉันคิด คิดหนึ่งร้อย point จ่ายมาซะ
คงไม่ดีมั้งครับ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
หาแต่นะแตะตัวฉันโดยที่ไม่ขออนุญาตนะที่ไม่อนุญาตเลย หนึ่งร้อย point
ให้ตายสิ อ่า ผมคงต้องจ่ายหนึ่งร้อยพอยต์ใช่ไหม
นายเริ่มเหิมเกริมกับเพื่อนฉันเกินไปแล้วนะ
หนึ่งร้อย point หมายความอะไรกันนะ เหิมเกริมกับเพื่อนหมายหมายถึงคนไหนหมายถึงฉันใช่ไหมฟูยุมิ
เออ
ออกไป
ฮะ
ไปยุ่งกับเพื่อนฉัน
อ่า มันไม่ดีอย่างนั้นสินะครับเจ้านายของผมตอนนี้ไม่อยู่ครับ
แล้วนายไม่ยุ่งอะไรกับเพื่อนฉันอะ
ก็คุณพูดเองว่าเขาบ้าจี้นะ
นายของนายอยู่มันรู้ใช่ไหม
หา
ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าให้นายไปแตะต้องตัวเพื่อนของฉัน โดยไม่ได้รับมารยาทเอ้ยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฉันไม่อยากคิดหน่อยสิ
ผมก็ไม่ได้ทำร้ายเขา มันไม่ดีอย่างนั้นหรอกครับ
ไม่ไม่
สำหรับเพื่อนฉันมันไม่ดี
เข้าใจแล้วครับขอโทษด้วยครับ
ไปเถอะ ฉันเริ่มจะไม่ชอบที่หน้านายแล้ว
ขอโทษด้วยครับ
เอานะก็แค่แตะตัว เอาว่าหนึ่งร้อย point ฉันจะทำเป็นไม่เห็นเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับ
ทำไมจะมา เตะต่อยอะไรกันแต่ละเรื่อง ยังไม่ทันได้เตะต่อยอะไรกันเลยนะ มองหน้ามีอะไรหรือเปล่าโดมินิกอาเช่
อ๋อ
อืม
อาเช่
โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยเนี่ย มันกี่รอบกี่ครั้งแล้วนะที่ตำรวจจับฉันไม่ได้เนี่ยเฮ้ยขนาดบอกเวลาแท้ๆว่าฉันจะไปเอากี่โมงก็ยังจะจับฉันไม่ได้ แต่ไม่สำคัญ เป้าหมายต่อไปของฉันก็คือ Asterisk school